มีกัลยาณมิตรมีเพื่อนดีไหม ที่จะดึงกันไปเนี่ยบางทีมีแต่เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนอะไรแบบเนี้ยชีวิตมันจะดีได้ยังไงอะถ้าหากว่าไม่มีเพื่อนที่จะ ชักจูงกันไปในเรื่องที่ดีๆใช่ไหมอันเนี้ยสำคัญนะ มีกัลยาณมิตรและสุดท้ายใช้ชีวิตสมดุล คือรู้จักอดออมรู้จัก ประมาณตนเองอ่ะนะเนี่ยหลักธรรมง่ายๆเลยฆราวาสธรรมที่เรามีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรา ไม่เอามาปรับใช้ให้มันถูกต้องนะ ก็ อยากจะฟังคุณแบรี่นะว่ามีวิธีการยังไงที่จะบริหารจัดการใช้หลัก ฆราวาสธรรมเนี่ยมาดำเนินชีวิต
หนูรู้สึกแค่ว่าเวลาที่รัฐจะมีนโยบายอะไรนะคะนี่หนูพูดในแง่ภาพรวมก่อนว่าเวลาที่รัฐจะมีนโยบายอะไรใช่ไหมว่าจะเรื่องของการพนันก็เหมือนกันนะพระอาจารย์พูดเรื่องเหล้าสุราอะไรแล้วใดๆทั้งหมดอะมันเป็นเรื่องของเม็ดเงินใช่ไหมคะถ้าเราพูดถึงกันคือรัฐอะเขาก็คิดแค่ว่าทำยังไงจะให้ประเทศชาติมันมีรายได้ มันมีเม็ดเงินเข้ามา มีเม็ดเงินเข้ามาแล้วเขาก็จะมองว่าถ้ามันมีเม็ดเงินเข้ามามากๆอย่างมีบ่อนเสรีมันก็จะชวนนักลงทุนนักที่ชอบของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเข้ามาแล้วก็เม็ดเงินมันจะเกิดการสร้างงานเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจเม็ดเงินจะเข้าประเทศก็เจริญแน่นอนถ้ามองแค่นี้ว่าโดยฐานมองว่ามันเป็นการคิดโดย concept ว่าทำยังไงก็ได้ให้มันมีเงิน มีรายได้เกิดขึ้นมีเงินเข้าประเทศชาตินู่นนี่นั่นหนูก็จะรู้สึกแค่ว่า รัฐสามารถมีนโยบายหรือมีอะไรที่มันเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือการสร้างรายได้โดยที่ไม่ต้องเอาเรื่องของอบายมุขเป็นหลักได้ทำได้ ใช่ไหมเราเคยมีเรื่องของ อะไรหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์เรื่องของการสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนให้คนในชุมชนมาเน้นในเรื่องของ การทำอาชีพแล้วก็การพึ่งพาตัวเองได้หนูไม่อยากให้เป็นเรื่องของการเศรษฐกิจพอเพียงหรือเรื่องของโคกหนองนาเป็นเรื่องที่มาจาก พระราชาท่านมองเห็นว่าควรทำเรื่องพวกนี้เพราะมันจะทำให้ประชาชนน่ะมีอยู่มีกินแบบยั่งยืนแบบถาวรหนูว่าแต่ก่อนหนูเป็นพระหนูมองภาพไม่ค่อยชัดหรอกแต่เมื่อหนูสึกมาแล้วหนูรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นของจริงมันเป็นสิ่งที่เราไปยึดถือยึดมั่นแล้วมันทำให้การยึดมั่นในที่นี้หมายถึงว่าเราเชื่อในแนวทางแบบนี้แล้วมันทำให้ชีวิตเราอ่ะมันนำไปสู่การพัฒนาที่มันยั่งยืนจริงๆคำถามคือสิ่งที่รัฐจะทำรัฐบาลจะทำอ่ะมันเป็นสิ่งที่มันเรียกว่าการพัฒนาแบบยั่งยืนหรือเปล่าหรือมันเป็นการพัฒนาแบบระยะสั้นแล้วที่สุดท้ายแล้วมันก็จะนำปัญหามาให้แบบที่อาจารย์เบียร์พูดไปทั้งหมดเลยปัญหาคือที่สุดท้ายแล้ว ประชาชนในประเทศเป็นคนที่ไป